ปริกหางกระรอกบ้านเราต้นใหญ่แค่ไหนไม่รู้ แต่ที่เมืองจีนสูงมาก เกือบเมตรเลยครับ ทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเจ้าปริกหางกระรอกนั้นเป็นต้นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตอบอุ่นของทวีปแอฟริกา ซึ่งจะมีอากาศหนาวเย็น ในทำนองเดียวกันกับที่ ยูนานที่เมืองคุนหมิงที่ผมอยู่ในขณะนี้ เพราะฉะนั้นต้นเขาก็เลยสูงใหญ่แล้วก็ฟอร์มของใบที่เป็นพุ่มเป็นพวงสมชื่อหางกระรอกนั้นก็หลากหลายแล้วก็แน่น สวยงามอย่างยิ่งเลยครับ อิจฉาคนที่นี่จังได้ปริกหางกระรอกที่สวยงามเลยครับ ถ้าในบ้านเราอากาศจะใกล้เคียงหน่อยก็ต้องขยับไปปลูกในพื้นที่ทางด้านตอนเหนือของเรานะครับ ถึงจะมีอากาศเย็น แล้วก็เหมาะกับการเจริญเติบโตของเขา จากภาพที่ขึ้นมาเป็นระยะท่านก็จะเห็นว่าสวยงามมากๆ แน่นอนครับ ไปหามาปลูกกันนะครับ